หลวง Channel สวัสดีครับ มาเพิ่มกำลังกัน มาเลย ให้ร่างกายแข็งแรง เพิ่มพลัง ป้องกันต่อสู้โรคร้ายต่างๆ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ มาทำกันเลยท่าที่หนึ่งนะครับ บิดตัวให้เลือดลมดี ได้กล้ามเนื้อที่แข็งแรงกล้ามไหล่นะ สลับกันไปสัก 20 ครั้งนะครับทำท่าที่สองขยายหน้าอกนะครับ ให้หน้าอกพึงผายไหล่พึงทำสัก 20 ครั้งทำให้อวัยวะภายในหัวใจแข็งแรงท่าที่สามนะครับยืดอกนะครับ ยืดไปข้างหลังนะครับ ยืดช้าๆนะเกร็งแข็งแรงไปด้วยนะครับ ให้อวัยวะส่วนบนนี่แข็งแรงนะครับท่าที่สี่ท่านี้เอ็นนะฮะท่าเอียงตัวนะครับ เกิดกล้ามเนื้อไหล่นะเส้นเอ็นเลือดลมขยายดีนะครับทำให้คล่องตัวนะครับท่าที่ห้านะครับท่าหมุนแขน หมุนช้าๆสลับกันนะครับแล้วเร็วนะครับเนี่ยหมุนช้าหมุนเร็วนะครับ สลับกันท่าที่หกท่ารัดนะครับ ให้ไหล่นะครับ รัดให้ไหล่แข็งแรงนะครับ แขนบนแขนล่างสลับกันรัดออกรัดออกนะครับทำสัก20 ครั้งนะครับท่าที่7ขยับนิ้วมือนะครับ นิ้วเรานะทุกนิ้วแล้วก็ขยับนะครับขยับให้แข็งแรงนะครับ อย่าขยับอ่อนปวกเปียกนะแข็งแรงเพื่อไม่ให้นิ้วล็อกนะครับทำงานได้ดีนิ้วทุกนิ้วนะครับ จะบิดจะหักหรือจะดึงนะครับ ให้ไขข้อของนิ้วนะทำงานไม่ให้เกิดไขข้ออุดตันนะครับ นิ้วแข็งแรง นิ้วไม่ล็อกแน่นอนทำเลยครับท่าที่8นะครับท่าที่8นี้ เรียกว่าเพิ่มพลังมหาศาลนะครับ เพิ่มพลังมหาศาลหายใจเข้าลึกๆนะครับ เพิ่มพลังมหาศาลแรงสะบัดกอดรัดฟัดเบี่ยงนะครับ แรงสะบัดทำให้เราแข็งแรงนะครับท่าที่9ท่าผายปอดนะฝึกลมให้เต็มปอด แล้วผลักไปด้วยลมที่รวดเร็วนะฮะหายใจท่าที่10นะครับท่าสุดท้ายนะครับถ้าฝึกลมปราณหายใจเข้าลึกๆ แล้วก็ผ่อนออกเบาๆด้วยลมหายใจ ลมหายใจเข้าออกได้พลังปอดได้หัวใจที่แน่นอน ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะครับ เพิ่มพลังให้ตนเอง ร่างกายมีภูมิต้านทานโรคภัย สวัสดีครับ